พระเอกชื่อดังคนนี้หลงน้องวีรินหนักมากลั่นรับเป็นพี่เลี้ยงนะครับ มีพี่ๆแฟนคลับเอ็นดูและหลงรักตั้งแต่แบบเบาะสำหรับน้องวีริน ลูกสาวสุดที่รักของเวียร์ศุกลวัฒน์และวิกกี้ โดยเราจะเห็นความน่ารักพัฒนาการการเติบโตของน้องวีรินอยู่เรื่อยๆ ผ่านอินสตาแกรมคุณพ่อคุณแม่ ที่ตอนนี้คุณพ่อเวียร์ก็อยู่บ้านดูแลอย่างเต็มที่ ล่าสุดได้พาน้องวีรินสระผม โดยพ่อเวียร์โพสต์อินสตาแกรม @เวียร์19 แคปชั่นระบุว่าวีรินรับงานผลิตภัณฑ์อาบน้ำเด็กนะคะ ส่วนพ่อๆรับอาบน้ำเด็กทั่วราชอาณาจักรครับ ส่วนหมามีนั้นบอกเลยว่าตอนนี้เซียนเลี้ยงลูกขั้นเทพ ลูกค้าสนใจทักได้นะครับ ฮ่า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 รัก @วิกกี้เอ็กซ์เพลอร์ @วีริน.vw19 เจ้าตัวแสบของบ้านคณารศท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับเอ็นดูพระเอกสุดฮอตมิกทองระย้าหลงหลานหนักมากได้บอกว่าอามิก็รับเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ขอขอบคุณภาพครอบครัวคณารศภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ